ครับ
มะม่วงหรือกิโลละบาทอย่างเงี้ย
เออ อะฮะ
มันมันให้เห็นแล้วว่าเรา
ครับ
เราอยู่อย่างเดิมเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืมอืม อือฮึ
เกษตรกรเนี่ยอยู่อย่างเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ อะฮะ
ปลูกข้าวก็ไม่ได้แล้วมันแพ้เขาหมด
อา ครับ
ผลไม้คนอื่นก็
อือฮึ
ผลิตมาตีเราเพราะว่าเขาก็พัฒนาของเขาขึ้นมา
อ๋อใช่ ๆ อะฮะ
ก็เป็นที่มาของปราชญ์ชาวบ้านก็
อือฮึ
หลายท่านก็เชิญผมบอกว่า
ครับ
ช่วยมาพูดให้หน่อย
อืม เอาประสบการณ์จากการบริหารจัดการธุรกิจขนาดใหญ่มาถ่ายทอด
มันมันก็ไม่เชิงอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าเรา เราเล่าตอนต้นว่าเห็นผู้ใหญ่เขาทำอะไรกัน
ครับ
เราก็ซึมซับตรงนั้นมาว่าเออมันต้องเริ่มหนึ่งสองสามอย่างนี้
อื
นะฮะถ้าไปถึงบอกเอาเงินให้กู้แล้วอยู่ทำอย่างนี้
ม ๆ เจ๊งเจ๊งอา
หมดเจ๊งแน่เราเจ๊งอะไม่ใช่เขาเจ๊งอะนะฮะ
ครับ <laughs>
ให้เลยก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ให้ก็มันเหมือนขัดขัด
ๆ เออ
เพราะเขาก็เคยแต่แบมือ
อะฮะ ครับ อืม
บอกให้เปลี่ยนความคิดได้แล้ว
อืม อือฮึ
ก็เป็นที่มาของการไปร่วมปรึกษาหารือ
อา
เพราะป่าชาวบ้านก็เกณฑ์ ระดับหัวหน้าของท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดเนี่ย
ครับ อืมชักชวนกันมา
ชักชวนกันมายี่สิบกว่าจังหวัด
อะฮะ ครับอะฮะ
นะฮะก็มานั่งประชุมมันหนึ่งรอบ
เออ
เขาประชุมมาก่อนละหลายรอบแล้วหลังสุดเขาก็เชิญผมไปพูด
ครับๆอืมอือฮึ
นะฮะ
ครับ
เราก็ไปสะกิดใจดำเขา
อืม
บอกว่าถ้าคุณมีที่นาสิบไร่สมมตินะคุณมีสิบไร่
อืม ๆ ครับ
มาเข้าโครงการของปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยทำแค่ไร่เดียวอย่าโลภ
อา อา มาทดลองกัน
เออไม่ใช่ทดลองเขารู้แล้วว่าปราชญ์ชาวบ้านได้เก่งจริง
อะฮะ อาครับ
ฮะ สอนงานให้เขามาสองสามปีแล้วแล้วทุกคนก็พิสูจน์แล้วว่าเออใช่
เออ ครับ ครับ
ถ้าใช่แล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะ
อืม เริ่มจากจุดเล็ก ๆ ก่อน
เออแต่ว่าทำไร่เดียวนะอย่าโลภทำสิบไร่นะมันเกินกำลัง
อะฮะ ครับๆอาๆครับ
นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งหลวง
อืม อือฮึ
ไอ้หลวงจะอะไรยังไงเราไม่ว่ากันคุณเคยยังไงคุณก็ทำนิดหน่อยอย่าทำเยอะเตือนว่าอย่าทำเยอะ
อืม ครับ อะฮะ ครับ ครับ เออ
เพราะว่าราคาข้าวยังไงยังไงก็แพ้เขาอะ
ครับ อืม
นะฮะเพราะมาทำอย่างอื่น
อือฮึ อืม
ที่เป็นเกษตรที่มีราคา
ใช่ ที่มีมูลค่าดีกว่าข้าว
มาทำ
เออ
เอ่อเกษตรที่พูดง่ายว่าเป็นอนาคตอะ
ครับ
นะฮะฝรั่งวันนี้จ้องขอซื้อ
ครับ อือ ๆ ๆ
เดินมาก็ผ่านหูเราตลอดเฮียมีไหมเฮียมีไหมไอ้เนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้นู่นพืชผลอย่างนี้นะแต่ต้อง
เออ อะฮะ
สเปคของเขานะ
เออ อา
ไม่ใช่สเปคของเราเพราะเราปลูกปลูกกระดินหน้าดิน
ใช่ อื
เขาก็ยังสงสัยเดี๋ยวมีเชื้อราเปล่า
ม ๆ ๆ ครับ เอ อ
มีอะไรหรือเปล่า
ใช่ๆครับ
ใช่ไหมเขาต้องอยู่ในมุ้งเขาต้องอยู่ในโดมอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะไว้ใจมากกว่าแมลงไม่เข้า
อืม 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 ๆครับ ครับเป็นผักปลอดภัยเป็นเป็นเกษตรปลอดภัย
ปลอดภัยอาหารปลอดภัยนั่นเอง
ครับ อา
สรุปก็คือขอให้ทุกคนมาทำอาหารปลอดภัย
อา
แต่คุณต้อง
ครับ
เอาจริงกับมันนะฮะก็อย่าไปทำเยอะเกินเพราะมันจะดูแลไม่ทัน
อืม ๆ ครับ ครับ อือฮึอืม
นะฮะก็เป็นที่มาก็เข้าไปอธิบายหลายๆอย่างแต่ที่สำคัญก็คือทุกคนก็จะถามบอกว่าเฮ้ยแล้วเอาตังค์ที่ไหนทำ
อืม
<laughs> เริ่มต้นจะต้องมีมุ้งจะต้องมีตัวเรือน
<laughs> อาเออ ๆแล้ว แล้วอย่างงี้จะบอกเขายังไง
นะฮะต้องมี automation สเปรย์น้ำ
เออ
จับ
เออ
อุณหภูมิอะไรมันเงินทั้งนั้นเนี่ย
เออ ใช่เงินทั้งนั้น
ใช่ไหมฮะ
แล้ว แล้วอย่างงี้ยังไง
เราก็บอกว่าเฮ้ยผมขึ้นล่องเมืองจีนบ่อยๆผมไปหาของถูกให้คุณได้นะแต่ไม่ใช่ผมให้ตังค์นะแต่เดี๋ยวผมพบไปหาผู้ชำนาญการดูซิว่าเขาให้ได้ไหม
ครับ อะฮะ ครับ เออ ครับ
สรุปก็คือผมมีเพื่อนปัจจุบันเป็นประธาน
อะฮะ ครับ อืม
สหกรณ์ยูเนียนเปโต
ครับ อะฮะ
นะฮะ ผมหลังจากนั้นผมก็ไปเชิญเข้ามาบอกช่วยมาอธิบายหน่อยว่าพวกยูเนี่ยโตได้ยังไง
เออ อืม ก็คือบริหารจัดการยังไงเออๆ
จาก จากพันสี่ร้อยกว่าบาท
ครับ
สี่สิบเจ็ดปีวันนี้เขาห้าพันหกร้อยกว่าล้าน
โอ้โฮโอ้โฮ
เงิน เหลือเฟือเลย
เออ
แล้วทุกคนได้ปันผลสมาชิกทุกคนได้ปันผล
ครับ เออ
นะฮะแถมมีสวัสดิการ คลอดลูกก็มีการดูแลเอ่อโอ้พูดง่ายว่าสวัสดิการครบอ่ะ
เออ ตั้งแต่เกิดจนตาย
อ่าอ่านั่นน่ะเขาดูแลกันถึงโดยสหกรณ์เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้
<laughs> ดูแลกันตั้งแต่เกิดจนตาย
เงินเขาเหลือเนี่ยเขาก็แบ่งปันความสุขตรงนี้กัน
เออ ครับ ครับ อื
นะฮะ
ม ๆ ๆ ๆ
จนกระทั่ง รัฐบาลในเวลาต่างชาติ
อืม
อยากสนใจเรื่องสหกรณ์จะมาดูเพราะว่าชื่อเสียงในหลวงดีมากว่าเรื่องจากในหลวงเนี่ยบิวอารมณ์ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว
ครับ เออ ๆ ๆ ก็คือตามตามแนวพระราชดำริของของรัชกาลที่ เก้า
สหกรณ์ไทยเนี่ยมีเยอะแยะที่เข้าท่า
อืม อืม
นะก็มาขอดูงานสหกรณ์
ครับ
เขาก็จะพามาที่อำเภอสัมพาน
อืม
กิจการเครดิตยูเนียนเปโตตรงนี้เพราะว่าอยากรู้ว่าเขาโตได้ยังไง
ครับครับ อืมอืม
วิธีการเขาเป็นยังไง
ครับ
เพราะที่นี่ก็เป็นที่ที่ ชื่อเสียงดีพูดอย่างนี้จนทั้งต่างชาติ
เออ ครับ
เอ่ยปากเองนะบอกว่าเฮ้ยประเทศอยู่ไม่ต้องมี
อืม อืม
สิบกระทรวงรัฐมนตรีเอาออกไปแล้วเอาไอ้พวกนี้มาแทน
ครับ อา
มันจะอยู่เย็นเป็นสุขกว่า
ก็คือสร้างสหกรณ์แบบนี้กระจายไปทั่วประเทศ
คือเขาไม่พูดเรื่องอื่นเขาบอกอ่า
<chuckles> ครับ
รัฐมนตรีเอาออกไปเลยสิบคนแล้วก็เอาเนี่ยเอาโครงการอย่างเงี้ยใส่
อืม เออ ครับ
สหกรณ์อย่างเงี้ย
อะฮะ เออ
มันก็มีเหตุผลเราก็ เนื่องจากเรารู้จักที่นี่ดีตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่น
ครับ ครับ อื
แล้วเราก็เห็นวิวัฒนาการของเขามา
ม ครับ
วันก็เชิญทีมหัวหน้า
อืม
ช่วยไป บรรยาย
ครับ
ให้ความรู้ให้ความชัดเจนกับ
อืม อืม
กลุ่มสหกรณ์ยี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ย
กับพี่น้องเกษตรกร อะฮะ ครับ
นะเขาก็ไปบรรยายอย่างดีก็ยังถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้พอสมควร
อืม อืม ครับ
แต่ว่าไม่ได้สัญญาว่าจะให้ตังค์นะ
อืม อา ไม่มีไม่มีข้อผูกมัด
เพราะว่าทุกคนเริ่มต้น
ครับ
สหกรณ์เขารู้ทางเนี่ย
ครับ
มาแล้วมึง
เออ
จะเอาตังค์ก่อนอ่ะ
ครับ อะฮะ
เขาพูดก่อนเลย อย่าเพิ่งตั้งหลักว่าจะหาตังค์
อ๋อ
ตั้งหลักว่าทำให้ถูกต้องยังไงก่อน
ครับ ครับ อื
นะฮะเพราะ
มๆ
กลุ่มผู้นำของสหกรณ์ก็ให้ความคิดความอ่าน
อืม
นะฮะก็เป็นที่มาของการ
อืม
ปรับมุมคิดของเขา
อืมอือฮึ
บวกกับคำที่เราบอกว่า อาหารปลอดภัย
ครับ
อยู่มาก่อนแล้วอยู่จะได้เงิน
อา ครับ
ได้เยอะด้วยเพราะมันขายง่ายมันไม่ต้องไปเล่แหกกระเชิงเพราะเขาเปิดออเดอร์มารอแล้ว
อะฮะ ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าคุณมีฟักทองปลูกวิธีอย่างนี้ใช้
อืม
ใช้จุลินทรีย์อย่างนี้อย่างนี้เขาเอา
ครับ ครับ อะฮะ
เพียงแต่ว่าอยู่ต้องมี ไอ เอส โอ ตรวจ check back ได้ว่า
ๆครับ
อยู่มาจากตรงไหนทำอะไร
อาๆ ครับ
ผมก็บอกว่านี่ไอ้สิ่งนี้
อืม
ของใกล้ตัวทำก่อนเลยเขาเอา
อะฮะ ครับ อืม
ถั่วลายเสือเงี้ย
อืม
ผมไปซื้อ เอ่อเมล็ดพันธุ์ถั่วลายเสือจาก
ครับ อือฮึ
จีนสิบสองพันนานะผมเอามานะ
อะฮะ โอ้
พกมาทีเวลาไปแล้วกลับผมพกมาทีสามโลห้าโลก็เอามาให้ป่าชาวบ้านป่าชาวบ้านมันก็เอาไปแจก
ครับ อ๋อ
เฮ้ยไปลองปลูกลองปลูก
อา
เพราะแกรู้อ่ะ
ครับ อืม อือ
ป่าชาวบ้านเป็นคนบอกเองว่าเออมาคุณวิชัยเอามาเนี่ยฝักหนึ่งมันมีสามเม็ด
อืม ครับ อะฮะ แล้วเม็ดเบ้ง
นะฮะข้างในมีสามเม็ด
ๆ เลย อะฮะ
นะฮะพอปลูกแล้วก็ใช้ปุ๋ยของแกเนี่ย
เออ
ปุ๋ยน้ำของแกเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า พอโตแล้วดึงขึ้นมามันห้าเม็ดว่ะ
อุ๊ย อะฮะ
มันดีกว่าของเขาอ่ะ
ครับ เออ เออ
ก็เลยมั่นใจว่าเฮ้ย ปลูกถั่วลายเสือซึ่งวันนี้กำลังฮิตราคาดีด้วย
เออ ครับ
ปลูกฟักทองออกมารสชาติมันเหนือชั้นกว่า
อะฮะ เออ อืม อื
ที่ซื้อในท้องตลาด
ม อะฮะ เออ
เพราะต่างชาติมามาจ้องบอกว่าเอาอย่างเงี้ยแต่เอาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ออเดอร์มี
อืม
เพราะเราก็มองแล้วให้ออเดอร์ชัดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้พูดลอยๆเขาเขากล้าวางมัดจำ
ครับ อืม อา
ถ้าอยู่กล้ารับปากเซ็นกับเขาเนี่ยเขาเอาเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะเขาหาของแบบนี้
อ๋อ นี่พาตลาดไปเชื่อมได้แล้วเออ
เออเราเราก็ดึงกลุ่มที่อยากได้ของเนี่ยมา
ครับ อืม อืม
บางคนจะมาถามเลยให้ร่วมลงทุนไหมแปรรูปไหมไอ้อย่างงู้นอย่างนี้เอ๊ยยังอยากจะมาลงทุนเลย
ครับอะฮะอา ครับ อ๋อ
ซึ่งเราก็มองเห็นโอกาสเนี้ย
อือฮึ
มันมันเกิดขึ้นได้ถ้าสหกรณ์
ครับ
แต่ถ้ากลุ่มชาวไร่ชาวนาปรับมุมคิดและเร่ง
อืม อืม
ทำเรื่องนี้เป็นสำคัญ
อะฮะ
มากกว่าไปเร่งปลูกข้าว
ครับ อะฮะ
นี่ก็เป็นที่มาของการ
เออ ครับ
ซึมซับวิธีคิดว่าอะไรมันเรียงยังไง
อืมอืม ครับ
นะเวลาเราที่เราจะ back
อื
back up ใคร
ม อะฮะ
ให้ให้ให้ก้าวหน้าขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
ให้สุ่มๆไม่ได้
อา ครับ
มันมีขั้นตอนของมันเพราะวันนี้ชาวไร่ชาวนาติดกับดักตรงที่ว่าดินของตัวเองเนี่ยแข็งกระด้าง
ใช่ เออ ครับ
ต้องเริ่มต้นใหม่
อืม อือฮึ
เนี่ยถึงบอกว่าทำแค่ไร่เดียว
เออ
พัฒนาไร่เดียวมันพัฒนาหมดเงินเยอะไม่กล้า
ครับ ใช่ ใช่ ๆ แล้วแล้วปฏิกิริยาที่ที่ชาวบ้านรับฟังเอ่อการถ่ายทอดความรู้เนี่ยเขาเขาเป็นยังไงฮะเขามีความกระตือรือร้น
เขาเขา เขาซักมากเลยว่าโอ้ยสหกรณ์มันมีตั้งหลายแบบนี่อย่างงู้นนะราชการก็มีธกสมันก็เหมือนสหกรณ์อย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วทำไมมันไม่มันไปไม่ได้
เออ เออ ครับ อ่าฮะ
ก็บอกเอ้ยอย่าไปพูดเขาเราพูดเรื่องของเราดีกว่า
เออ ครับเออ เออใช่ใช่
เราคิดของเราอย่าไปสนใจคนอื่น
เออ ครับเออ ก็คือต้องต้องต้องสร้างแนวทางของเราเองอ่าฮะ
ของเราเองแต่ว่าต้องอดทนในช่วงสตาร์ทอย่าโลภ
ครับ ครับอืม
เริ่มต้นคืออย่าโลภ
อืมอืมอืมครับ
นะฮะทำทำชิ้นน้อยก่อนชิ้นเล็กแล้วค่อยๆเติบโตเพราะคุณรู้อยู่ว่ามันขายได้แน่นอน
ครับ เอออันนี้มันเหมือนกับเป็นหลักประกันความมั่นใจได้แล้วว่ามันมีตลาดและสิ่งที่คุณวิชัยพยายามเอ่อฟูมฟักชาวบ้านเนี่ยก็คือมันก็เหมือนกับทุกอย่างเนี่ยเดินตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อ่า ในหลวงนะแนวคิดอย่างนี้เพราะว่าปราชญ์ชาวบ้านก็เอา
ใช่ไหมก็คือ ครับ
มุมคิดของท่านมา
เออ
มาประยุกต์แล้วยิ่งทำยิ่งรู้ยิ่งทำยิ่งเก่ง
ครับ อืมอืมอืมเริ่มจากเล็กๆไปก่อน
ใช่ไหมมันเก่งถึงที่แล้วอ่ะ
ครับ
ทุกคนก็พิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันใช่
อ่า
ถ้าใช่แล้วคุณก็
ครับ
ช่วยกันผลักดันให้มันเกิดสิ
ใช่ใช่ใช่
ทุกจังหวัดก็ไปเป่าร้องของตัวเอง
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับอืม
เพราะ ผมจะไปวิ่งลอกก็ไม่ได้
อืม
ป่าชาวบ้านจะวิ่งตลอดก็ไม่ได้
ครับ
มันก็อยู่เป็นแหล่งๆแหละ
อ่า
แต่โมเดลมีตลอด
ใช่
ทุกจังหวัดจะมีโมเดลให้ดูเพราะป่าชาวบ้านก็เต็มใจไปช่วย
อื มแล้วคุณก็ ครับแล้วคุณก็เชื่อมโยงถักทอความร่วมมือเป็นร่างแหใช่ไหมเออมันก็มีพลัง
อ่า พูดง่ายถ้ามันมี volume นะ
ครับ
ฝรั่งเซ็นสัญญาขายทีเป็นพันตันร้อยตันเขาเขาเขากล้าทำ
เออ เออฮะ
คุณมีหรือเปล่าเท่านั้นน่ะ
เออ
ภายใต้ระบบเพราะว่าตรวจสอบตรวจ back
อืม
เช็คย้อนหลังได้
ใช่ตรวจสอบย้อนกลับว่า
ว่าของคุณเนี่ยเสถียรไม่ไม่ม
เออี ครับ
เจือปนอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
เพราะเราก็มีความหวังว่า เปลี่ยนแนวคิดเขาให้เริ่มต้นจากสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตรงนี้ไล่ไปเรื่อยๆ
อืม ครับมันก็เหมือนกับหลักการทรงงานของรัชกาลที่เก้าเรื่องของระเบิดจากข้างในคุณต้องระเบิดจากข้างในก่อนคิดว่าคุณจะทำนู่นทำนี่ด้วยด้วยแรงผลักของคุณ
เออไอไอตอนคิดเนี่ยอยากจะเอาเยอะๆไง
เออ ใช่ไหม
แต่บอกเฮ้ยอย่านะมันต้อง
เออ ครับ แล้วก็เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่าฮะไม่ใช่บุ่มบาม
ต้อง อ่า มันจะได้ไม่พันไม้พันมือว่าเป็นหนี้เป็นสินเยอะๆแล้วมัน
ใช่ ครับ
หมุนไม่ทันแล้วมันกลับยุ่ง
อ่าฮะใช่ใช่อ่าฮะก็อันนี้
นะฮะ เพราะ ก็ไอเดียสหกรณ์กับไอเดียที่บอกว่าสมัยก่อนนักบุญเปโตร
อืม อืม
เขาดูแลชาวบ้านเขาก็อย่างเงี้ยย้ำอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ก็คล้ายๆกันน่ะ
ครับก็คือดู
ก็เริ่มอย่างเงี้ย
จุดเล็กๆแล้วค่อยๆค่อยๆแผ่ออกไป
แล้วทุกคนก็เติบโตของตัวเองได้
ครับอ่าฮะเออแต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตมีวินัย
ชัดเจนที่สุดเพราะเพราะว่าเราก็เคยได้ยินว่าสหกรณ์คลองจันทร์
อ่าฮะ อ่าโอ้โห
เจ๋าโล
โอ้โห
โอ้โห พาสมาชิกเงินหายไปไม่รู้
เออ ใช่
พูดไม่ถูก
เละเทะกันไปหมดจนป่านนี้ยังยังไม่จบ
เพราะอะไรเพราะว่าเขาโลภไงเขาไปไปปล่อยกู้ไกลๆแล้วไอ้ไกลๆคนบางคนมันมันช่อฉนน่ะ
อา ครับ เออ ครับอืมอือฮึ
ช่อฉนด้วยกันหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
นะก็เป็นเรื่องของ
อ๋อความยั่งยืนเนี่ยกลับมาที่ความยั่งยืนของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเปโตรก็คือว่า
คือต่างคนต่างคุมตัวเอง
เขา เขารับสมสมาชิกเฉพาะที่อยู่ในในอาณาบริเวณ
ในพื้นที่ที่เขามองเห็น
เอออย่างอย่างผมเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ใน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 บริเวณเนี่ยผมบอก
คุณไม่สมัครเขาไม่รับ
ไม่รับผมเอาเงินไปฝากได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาเงินมาให้ยังไม่ได้เลย
เออถือว่า
เพราะคุณไม่มีบ้านเลขที่อยู่ข้างในพื้นที่
อ๋อต้องดูทะเบียนบ้าน
เออ
สำมะโนครัว
แล้วก็รู้จักด้วยเพราะคนในนั้นทั้งบางเนี่ย
เออ
พอเห็นไอ้คนหนุ่มนี่เดินมาปุ๊บเขาจะรู้เลยอ๋อพ่อเขาชื่อไอ้นี่
เออสาแหลกรู้ได้หมด
ตอนนั้นอยู่ริมแม่น้ำแจวเรือทำอะไรโอ้มันรู้หมดเลย
ครับ อ๋อก็เรียกว่า
พูดว่าประวัติ
อืมอืมอืม
ใครจะชี้ซัวมุดดินอะไรมาเนี่ย
อ๋อนี่นี่คือ
ยากยาก
นี่คือความยั่งยืนอ่าฮะครับ
คือซื่อสัตย์อย่างที่คุณพูดน่ะ
เออ เออเออ
ถ้ามีความซื่อสัตย์แล้ว
ครับ
ความต่อเนื่องของการรวมกลุ่มเนี่ยมันจะ
อืม
มันจะเฟื่องฟูอ่ะ
เออ ครับครับเออฮะนี่คุณวิชัยก็พยายามเอาโมเดลนี้เนี่ยไปแพร่กระจาย
ไปเล่าให้เขาฟังไม่ใช่เฉพาะเราคนอื่นก็มีพยายามช่วยแต่ว่า
เออ ครับ อืมอืม
วงจรตรงนี้มันพอดีพวกปราชญ์ชาวบ้านบอกว่าเฮียวิชัยคุณมีแรงช่วยต่างประเทศได้เอาอะไรมาจากจีนทำประโยชน์ถ้ามันถูกก็เอามา
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม ครับมีพื้นที่สาธิตที่ที่ที่จะมาอวดไหมฮะ
นะ มีมีเขาเขามีโมเดลมีอะไรให้
อืมอืมอืมครับอ่าฮะ
นะ เราเราก็เก็บอะไรที่เกี่ยวข้องเราก็มีภาพมีตัวอย่างมาให้ดูอ่ะเออมันเขาทำกันอย่างนี้นะเพราะว่าผมไปจีนเนี่ยขึ้นล่องขึ้นล่อง
เออ ครับ ครับเออ
นั่งรถไฟไปไหนเนี่ย
อือฮะ
โอ้โหเขากางมุ้งปลูกผักทั้งนั้น
อ่าใช่
กางมุ้งปลูก
ใช่
มะเขือเอ่ยอะไรเอ่ยมัน
อืม แล้วสเปรย์น้ำเอ่อประหยัดน้ำด้วยอ่าฮะ
ถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาขายของข้ามมาบ้านเราเนี่ยเขาถูกกว่าเราพูดถึงผลหมากรากไม้นะ
ครับ อืม ครับเพราะเขาคุมต้นทุนได้
อ่าเขาจัดการแบบเป็นระบบ
อ่าฮะ ครับอืมอืม
นะแล้วก็ หลายๆอย่างดีขึ้นไอ้ของที่ไม่ดีที่ลักลอบก็มี
อืม ครับครับ
เพราะพ่อค้ามันก็บางทีมันก็ช่อฉนมันก็มีอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่เรากำลังพูดหลักการวิวัฒนาการเพราะภาครัฐของเขาเนี่ยเอาจริงกับเรื่องนี้เขาก็
ครับ อืม
back up เกษตรเขาขึ้นมาได้
อืมครับอ่าฮะ
แต่ของเราเฉยเมยไป
อ่าฮะ
เรานึกว่าเราแน่
ครับ อืม
เรามีดินเราเป็น
อื ม
เอ่ออะไรอะแหลมทองที่มีน้ำอู่ข้าวอู่น้ำในน้ำมีปลาเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นปลาหมอของคางดำเงี้ย
ครับ อ่าฮะ ใช่ <laughs>
ไม่ไหวอ่ะคนมันไม่ดูแลกันอ่ะ
ครับ อ่าฮะครับ
ฮะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้ขยะเต็มเมืองมันมันสิ่งเหล่านี้มันเป็นความ
ครับ อืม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 
บกพร่องที่เห็นชัดๆว่าหน้าที่ใคร
ใช่ ครับอ่าฮะเออ
นะฮะ
อ่าฮะ
นี่โชคดีที่เราเจอนะถ้าไม่เจอมันจะบานไปอีกเท่าไหร่
ครับ อืมอืมฮึ